สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ นกเขาใหญ่สว่างแดนดิน เมื่อนี้สิรวมตัวกันไปต่อนกครับกับเซียนใหญ่เพิ่นพอกึม
ไล่
อีก ยังอีก เซียนใหญ่อีกผู้หนึงครับสิได้ออกไปหาเพิ่นอยู่ นี่ครับ กำลังไล่นกเขาพะเนียดอยู่
ไปไปไป
ไปดวลกันครับเมื่อนี้ สามตัวสี่ตัว โอ้เขาง่ายอยู่ตัวละ
เอาใส่ละ
ตกลงทั้งไตแล้ว โอ้ ไปอีกเซียนหนึ่งครับเนี่ย หนึ่งเซียนใหญ่ ก็สิพาไปตองเลยนะครับกำลังมัดสาวใส่รถอยู่ นกออกมาแล้วครับ โอ้นกเป็นหลายครับ ลุงวินนะครับ นี่ ทับกันในรถ
ไปไปทางเลยตัวสิวัด เราคือเขาใช่ไหม
นี่แหละครับ
เอาไปสิวัดอันนี้นั่น
ที่ไปตัวโคกบ้านอื่นครับเมื่อนี่โคกทางไก่เนี่ยจังไง คนละอำเภอ ไปต่ออยู่อำเภอเจริญศิลป์ครับแต่ อีกผู้หนึ่ง เสียนไงเพิ่นสิพาไป พอกึม
อัน
ครับ
ครับ บ้านเกิดอยู่ โนนสักไพว่าสัน
มาฝึกนะครับ ตัวใหม่เอานกใหม่มา ฝึกครับ ฟังเสียงนกป่านะครับคารมดีมากเลยมีขัดมีหนุน คู่อ่างด้วยครับเสียงนกป่า ได้ยินไหมครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงก่อนนะครับ แต่มีคน มีคนไถนาอยู่นี่ครับแต่มีคน กำลัง ไถนาอยู่นะครับไม่รู้มันจะเข้าหรือเปล่ารอลุ้นดูนะครับ ว่ามันจะเข้าไหมนกฝึก เจ้าฟรีคิกเนาะ ซื้อมาใหม่ ครับ ขออนุญาตลงก่อนครับอาบไม้ครับ ตานกปลานี่คาล้มสุดยอดเลยครับทั้งคู่อ่างทั้งหนุน
อืม โอ้ไล่
เสียนไงเพิ่น เห็น นกคู่อ่างนี่ใส่หมองนี้ละว่าซั่นเพิ่นจองคิ้วก่อนหมู่เลยนกเพิ่นขันอยู่พุ่นครับ นกขมปานบ่ปากมาน้ำอยู่นี่ มิดซีดี
นกพอแล้วติ
นกพ่อแล้ว อันนี้เซียนวินเพิ่นบ่ ทันได้ได้ใส่อยู่ครับบ่มีหม่องสิใส่ว่าซั่น
มีแต่คนเนาะ
มันนั่ง ถ่าลงไป ควนสวงว่าซั่น ต้นสวง
ค้อนสองคนละสิไป หันข้าเจ้าบ่ดำน้ำมันง่วงอยู่เนาะมัน
มันหม่องใส่เอาเขาเจ้าดำนาครับ หม่องผมใส่กับหัวจอดรถไถนั่นคนยางง่วงๆอยู่ตีนดอนพุ่น แต่นกไม่ถือเลี้ยวเขารถรถ บ่ขันให้เลยครับมื้อนี้ย่านลบนกอยู่ย่านได้ถิ่มไว้โดนอีกอยู่
แม่นผู้เขามาเห็นก็สิว่าผีบ้าเด้
อืม มั่นใจบ่ครับ มื้อนี้
บ่
เป็นหยังคือบ่ห้วยนกคือเอาดีอยู่จังไดจึงสิบ่มั่นใจ
โอ้ยบ่คือนกป่าพุ่นแหล้ว มันขันอยู่บ่จ้ะ
อัน อันผู้ผัวนั่นแบกเอารถไถขึ้นนั่นแล้วพุ่น รถไถขึ้นเนี่ยให้งัวกินหญ้าอยู่พุ่นบ่มีหยังเกี่ยวง่วงๆอยู่นี่
โอ้ย
อันละหมองเลี้ยงงัวนั่นอยู่หม้องสนามไก่หั่น
บ่
เออว่าสิเข้าไปใส่หั่นแล้วโอ้ งัวบักอันซุมนี่บ่ว่าซั่น โอ้ยกูแนวบ่ตอบ่ตีไก่นั่นกูเห็นกงไม้กงหันก็สิใส่นกเขาดีแท้กูว่า
เมื่อเจ้าของเถียงเขาเจ้าเสียละ
พุ่นไถนาอยู่พุ่น
ห้วยเราก็มีนั่นแนวแก้
อืม อันนี้
ไทบ้านไทบ้านไหนล่ะ
บ้านนี่ละสิบ่เลาะนำหมู่นี่ละ
แต่ว่าบอกอันมื้อนั้นบอกจักมาไถนาอยู่ มาปั่นนาอยู่ตรง
นั่นเด้หม้องอันที่ผมต่ออัน ใกล้นะพ่อนั่นดอนฟังนั่น ดอนนั่นล่ะ ผู้ลุงมาใส่ดอนนี้นี่ผมใส่ดอนที่มันเข้า โอ้นกป่าคารมดีขนาดครับอยู่นี่ ถึงคู่อ่างถึงโอ้ย
นี่บ่ มีสอง นกริ้วนี่เหรอคะน้องยัน
อายุนกได้เท่าใดก็
สามสิบห้า
สามสิบห้าเตี้ย
นี่ตาเปียกแล้วไหม
นกเขางมนกลุงวินครับทั้งนี้ แต่ว่านกป่าบ่หาวนกป่าบ่ ติ่งบ่ นิ่งให้เลย
อ๋อ
ผู้ขี้เกียจ ว้า เปียกเนาะโอ้ตื่นสีเกียจ
มันยังบัด
โอ้ย
โอ้ย โอ้ที่ตีนขึ้นเดียวเด้อ
โอ้ ใหญ่เลย
ย่านขี้เกียจ
เสียนกเขายันขี้เกียจแล้ว
โอ้นกเขานกริ้วขนาดเนาะ
แม่นบ่ บ่ได้ยินเสียงมันเลย
ริ้วริ้ว
แม่นบ่
ขันข้ามเดียว
โอ้ จะกินกัน
เนาะ
ไปละ มันเลี้ยงเร็วตัว
เที่ยวไปยังก็ยัง
ไกล
ให้ไก่ต้อนนั่นน่ะ
อืม
โอ้ย
เอาไปใส่เลย
มันเป็นขี้กระตึก
มาบ่เป็นไก่คือเราบ่
ว่ามันเป็นขี้กระตึกเดี๋ยวก็ว่าท้ายท้องมันอีกล่ะหั่น
โอ้ยว่าโอ้ยบ่เคยไทยเพีย
เนี่ยควันพะเนียดออกสิแม่นเขานิบไปให้แล้ว
เออ
เขารวมบ่มนั่น
ป้าก็เข้าร่วมละ
อืม มันบ่เต้นมันบ่เหยียบบ่ฮ้อนมันซื่อๆหาหมู่เพิ่นซื่อๆเด้ ที่เดียวมัน ปับตัวว่ามันเอาแล้วเว้ยอ้าวเอ้ย
นี่ นกต่อใส่ไว้ต้นนี่ครับต้นกะเหลา เรียกแล้วครับ เรียกแล้ว นกป่าบ่ติงบ่นิ่งให้ ของผมบ่ครับห้อยอยู่นี่บ่ได้เอาไปเลย
นี่ตัวนึงตัวนึงมันโคกิกนี่เด้
นี่ครับ ใส่
แล้วบ่
ใส่อยู่นี่
มันโคกิก
ห้อยแล้วจั่งเด
นกกด โอ้ย
โอ้ยคุณคุณคุณนกเอี้ยง
นกเอี้ยงบ่
นกเอี้ยงนกเอี้ยง ว่ามันเหลียว
เปียกเนาะ ตัวนี้
เบิ่ง <laughs> ลอยเอาขี้เกียจใส่กัน
นี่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 
มามาแล้วบ่
โอ้ขี้เกียจขี้เกียจเห็นไหม โอ้ยโอ้ย โอ้ ดังดีได้เพิ่นเนาะ เฮ้ยหันหันหัน
มันห่อนมันห่อน
พี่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 ตัวนึงอยู่สุดนี่
หลาย
นี่นี่นี่ตัวนึงอยู่สุดไม่นี่นี่นั่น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 น่ะ สุดนั้นสุดนั้นบ่
นี่วะ
ส่วนก็ดู
เห็นอยู่บ่นั่นนั่นลบไปทางลุงวินนั่นเห็นบ่ สุดไม่อยู่ขาบ่ฝากไม้สีแดงๆไปนะอยู่ขาแดงไปนะ
โอ้นี่
เห็นแล้วบ่
พวกตกนี้เนาะ โอ้โหถือถือดูพี่ถือ
ขึ้นมาพี่แล้วขึ้นมาเทิงๆพี่แล้ว พี่พี่พี่ขึ้นมาไล่ขึ้นมาพี่แล้วพูดอ่ะ
หางมัน
แต่หางบ่ โอ้ยหลายเรื่องเนาะ
ผู้หนึงก็ย่านขี้เกียจผู้หนึง
เนาะนกเขาก็เห็นว่ากวนนกเขา
ยอมเราซั่นพอกิมว่านกเขานก เป็นหยังก็นกตัวบ่เฮ็ดติ
เฮ็ดเขาบ่เหยียบบ่ปาก เอาเหยียบบ่ปากเลย ตัวลงบ่ ฮะ ลงปะ
ของผมมัน ไปเอาลงไปขี่ไปพูนจังไปจอดท่าไปเด้อ ของผมบ่ได้เอาขึ้นเลยครับมันหลบแล้วแล้วเขา นกฝึกแล้วเขานั่นมันได้นกแล้ว แล้วเขา ได้นกตัวแรกแล้วเขามากินนก อันเสลยมันมันหลุดหลบแล้วอยู่มันหลุด ผมเลยบ่เอาขึ้นเลยครับเอาขึ้นค้อนหนึ่ง เสียดายอยู่ นกเขาบ่ จะเฝ้าไปซะนะ วิ มันบินไปแล้วบ่
หมดแล้วอยู่แล้วพวก
จับอยู่กกจิกเนี่ย
นี่ก็คือพวกคือสูงแล้วกูอยู่นะ
นึ่งนึ่งบ่
เฮ้ย
นึ่งกันบ่
มึงยานไหม เก็บแล้วนกแกงนกเอี้ยงนกเขาเนี่ยนะ
นกเขาบ่
เมียน ว่านกเขาอยู่ กูเห็นแต่ที่แรกมันว่านกเอี้ยงกูก็เลยไปย่างเขาไป
ห่วย จักเหลือเลยเห็นแต่นกเอี้ยงบินแบบมาบางอย่าง
พักพักพักโอ้ย โอ้ย
เออ
เกี่ยวมาใส่กันเลย
หาหาสัตว์ดิดๆนี่นะ ขี้เกียจนี่
โอ้ย จับขาจับแขนไว้ตัว
อะไร
ใจเอิกไว้ว่าดิ
เออเปียวนกลงเลยครับนก ปลาบ่หาวเลย บ่มันครับสรุปโอ้ย บ่มีไผได้ วันนี้นกป่าบ่หาวปานใดครับ อ่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ กับช่องน้อยๆนี่แหละครับนกเขาใหญ่สว่างแดนดินนี่แหละครับ พอได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ออกมาให้พี่ให้น้องรับชมกันครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิป